จะมาเล่าเรื่อง Robux นั่นเอง เรามาต่อจากคลิปที่แล้วกัน นี่คือ EP ที่ 2 เกมใน Roblox เปิดให้โอกาส ให้คุณสามารถแต่งตัวละครภายในเกมได้ตามใจชอบผ่านเสื้อผ้า หลากหลายสไตล์ โดยเราจะพูดถึงหลักการบริหารแบรนด์ และวิธีการ ควรเลียนแบบในบทความอื่น คุณสามารถใช้ เทมเพลตเสื้อผ้าในการออกแบบดีไซน์ของตัวเองและเสนอค่า ค้า ได้ในตลาดแลกเปลี่ยน Roblox ปกติแล้วเสื้อผ้าพวกนี้จะมีราคาอยู่ในระหว่าง 5-100 Robux เสื้อผ้าหลากหลายเหล่านี้จะทำให้ผู้ใช้สามารถเลือกแต่งตัว ได้ตามสไตล์และความชอบของตัวเอง แลกเปลี่ยนไอเทมหายากสำหรับความแตกต่างในระหว่างไอเทม limited หรือ limited unique นั้นอยู่ที่ความ หายากและประวัติในการครอบครองไอเทมแบบ limited คือไอเทมที่ทาง Roblox เคยวางขายในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ตอนนี้ไม่มีขายแล้วส่วนใหญ่ไอเทม limited unique หมายถึงไอเทมที่เคยทาง Roblox เคยวางขายแต่มีจำนวนจำกัดนะ สามารถแลกเปลี่ยนกับ Roblox คนอื่น ก็คือ เป็นสกุลเงินแพลตฟอร์ม อย่าง Robux ได้มากมายระบบแลก เปลี่ยนคือวิธีหนึ่ง ในการใช้ประโยชน์จากมูลค่าและความต้องการผู้เล่นในแพลตฟอร์ม Roblox ก็คือ มัน EP นี้มันสั้นมากเลยทุกคนพวด EP ที่แล้วอ่านไปแล้วเรียบร้อยนะ Robux มันคือสกุลเงินของ Roblox นั่นแหละ ใช่ Robux มันก็คือสกุลเงินของ Roblox ชนิดหนึ่งเลย นะครับ เดี๋ยวขอไปก่อนแล้ว bye bye ไปแล้วนะ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อย ไปแล้ว